จะฮะฮะจะฮะขึ้นยัง ขึ้นแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว สามโมงใจเย็นนะ เออวันนี้เล่นอะไรกันดี วันนี้ผมคิดว่าผมจะเล่นอะไรเลยอืมวันนี้จะมาสร้าง map เล่นๆกันดีกว่าเนาะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรเป็น live stream Minecraft เนี่ย เพราะว่าสอนสร้างคงจะสอนในวิดีโอหลักๆแล้วฮะวันนี้ ชิลเหลือเกิน ขอเล่นกันแบบ อยากรู้คนดูเท่าไหร่อ่ะ ดูได้ไหม อ่ะโหห้าคนเลยเหรอโอ้ขอบคุณมากครับผมท่านผู้ชมครับ ติดตามกันมาเยอะจังเลย ไม่รู้ว่าเพิ่งจะเปิด ห้าคนเลยเหรอ เดี๋ยวก่อนทำไมแชทตะกี้นี้ stream มาได้ยังไง เดี๋ยว lag ไหมท่านผู้ชม ขอความคิดเห็นหน่อยฮะ คิดว่าน่า lag ไหม ดูก่อน lag อยู่เจ็ดคนแล้ว นาทีนะครับ วันนี้สร้างอะไรกันดี อ่าโอ้คอมเมนต์ท่านคอมเมนเดอร์เพนซันเฮดโอ้โหท่านมาเป็นแขกรับเชิญด้วยนะโอ้โหขอบคุณมากนะครับผม โอเคดูผมไลฟ์สดนะไม่มีอะไรมากนะผมอาจจะไม่ได้พูดเท่าไหร่นะเพราะว่าผมไม่ได้สอนสร้างนะ มามาทำอะไรดี เสียดายนะครับวันนี้ท่านกายเขาไม่ว่างนะเราเลยอด เล่นกับท่านไปนะ เรา สร้างกันดีกว่า สวัสดีครับผมสวัสดีครับทุกคนนะครับผมขอบคุณจริงๆครับที่ท่านผู้ชมมาติดตามกันนะ ชื่อ เปิดมาตอนนี้มีคนดูอยู่สิบสองคนแล้วโอ้โห เอางาน ครับ โทรศัพท์ผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตะกี้ตัดไปเฉยเลย เฮ้ยประหลาดเลย ไม่อยากเชื่อว่าจะเกิดแบบนี้ขึ้นได้เดี๋ยวเดี๋ยวก็เช็คแล้วนี่เน็ตก็ได้อยู่นี่นะ เดี๋ยวก่อน ดีครับ โอ้ยตะกี้หลักแน่ ยังอยู่ไหมเนี่ย ยังอยู่โอเคโอ้ตะกี้ stream แล้ว lag stream แล้วเด้ง ประหลาดไหมอยู่ดีเน็ตเด้งเองอัตโนมัติ เขาเรียกว่าอัตโนนาโถฮะ สวัสดีทุกๆท่านนะครับผม โอ้โห เฮ้ย ขอร้องเถอะขอเน็ตเสถียรเสถียรหน่อยนี่ขนาดลงทุน fiber optic นะเนี่ย ยังจะไม่เสถียรอีก หรือไม่ก็ ไม่รู้มีปัญหาอะไร แย่จัง ดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม แปลกจังที่ว่าอยู่ดี stream แล้วมันเด้งขึ้นมาเองอีกแล้ว แชทจาก stream เก่าตะกี้ โอ้โห ตะกี้กูอุตส่าห์คนดูเยอะ อยู่ดีเน็ตเด้ง งงฮะ ถึงขั้นมีงงเหมือนกันนะท่านผู้ชม คัดก็เรียกว่าถึงขั้นติด stun เลย เล่นๆอยู่ดีๆหลุดเอง โอ้โห สุดยอด ดีครับผม สวัสดีทุกๆท่านครับผม จัดไปนะฮะถ้าท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะไม่ต้องห่วงครับผมผมสร้างอะไรอยู่นะ ผมสร้างโรงไม้ โกดังก็ได้ เรียกว่าโกดังเล็กๆน้อยๆดีกว่า เราไม่เรียกว่าโรงไม้ก็ได้ อืมฮึ นะครับ อธิบายนะ เพราะว่าถือว่าผมไลฟ์สร้างเล่นๆเฉยๆ ใครอยากดูก็ ดูได้ โรงไม้ครับผม เอ่อ ท่านที่บอกว่าเจอแจกแจกแมปอุ้ยอุ้ยอุ้ยตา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 ยของตกแป๊บนึง ถึงขั้นของตก แป๊บแป๊บ ควักกระดาษมาก่อน ผมนี่ แล้ว แรงแล้ว เกิดอะไรขึ้น แป๊บนึงนะ ทำไม ดี